สวัสดีครับสวัสดีอีสานมาอีกแล้วครับวันนี้นะครับเปลี่ยนบรรยากาศจากทุ่งนานะครับมา เข้าป่าที่สวนยางนะครับ เป็นสวนยางของผมนะครับที่ปลูกเมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับเป็นยางพาราพันธุ์ อาร์ อาร์ ไอ เอ็ม หกร้อย นะครับเนี่ยอันนี้ก็เพิ่งมาเปิดหน้ายางนะครับมีดแรกของปีนี้ อาจจะเปิดหน้ายางช่วงสายนะครับผมมาเปิดช่วงประมาณสักเจ็ดโมงครับ นะครับก็ได้ประมาณนี้อันนี้ถือเป็นมีดแรกเลยนะครับ ที่ผ่านมาก็จะเป็น รอยกรีดนะครับ เรากรีดได้กี่มีดแล้วก็จะแบ่งเป็นชั้นๆอันนี้ชั้นหนึ่ง ปีหนึ่งนะครับ สอง สามเนี่ยตอนนี้กรีดได้สามปีนะครับ ถึงการกรีดนะครับเป็นก็ถือว่าเป็น หัวใจสำคัญนะครับของชาวสวนยางครับที่จะต้องใช้ ทักษะและก็ฝีมือพอสมควรนะครับในการกรีดยางครับเพื่อจะ เป็นการรักษาหน้ายางครับให้สามารถที่จะ กรีดได้ยาวนานหลายปีนะครับเพราะว่าการกรีด แต่ละหน้านะครับก็เนี่ยสมมติว่าหน้าหนึ่งครับ ความสูง ระดับที่เราเปิดกรีดครั้งแรกประมาณเมตรหนึ่งครับก็จะกรีดลงได้อีกประมาณห้าปี พอหมดหน้าแรกก็จะสลับเปลี่ยนไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ห้าปีอีกด้านหนึ่งก็สิบปี นะครับ แล้วพอมัน ครบทุกหน้าแล้วก็ไอ้เปลือก หน้าแรกที่เรากรีดมันก็จะกลับมาสมาน แผลนะครับทำให้เป็น เปลือกที่เต็มเหมือนเดิมแล้วก็สามารถกลับมาวนกรีดได้ซ้ำอีกแต่ว่าถ้าเกิดหน้าแรกเรากรีดให้มันมีรอยตะปุ่มตะป่ำเนี่ย บางคนอาจจะกรีดได้แค่ รอบเดียวนะครับเพราะว่ามัน การที่ หน้ายางที่เรากรีดมันตะปุ่มตะป่ำมันทำให้เราเกิดความลำบากนะครับต่อการกรีดทำให้บางคน นะครับบอกว่าไม่เอาละไม่ไหวละ หน้าเดียวพอนะครับซึ่งผมก็จะเน้นเรื่องการกรีดนะครับโดยเฉพาะหน้ายางต้องแบบนี้เลยนะครับ ก็ยังไม่ถือว่าดีเท่าไหร่ครับแต่ว่าพอจะได้ ซึ่งการปลูกสร้างสวนยางนะครับ สิ่งที่สำคัญคือความรู้ด้านการดูแลรักษาครับผมก็ได้รับความรู้จากทางด้าน การยางแห่งประเทศไทยนะครับที่เขาก็จัดการฝึกอบรม การฝึกกรีดยางนะครับ โดยเฉพาะการกรีดยางนี่ก็ ถือว่าสำคัญนะครับ ซึ่งการฝึกอบรมทำให้รู้ทักษะนะครับ การใช้มีดการก้าวเดินนะครับ การลับมีดนะครับ ซึ่งเกษตรกรทุกคนนะครับที่ปลูกสร้างสวนยางก็จะ สำคัญอย่างยิ่งที่จะต้อง ฝนนะครับหาความรู้นะครับมาใส่ตัวนะครับบวกกับประสบการณ์ที่เราจะต้องทดลองทำด้วยตนเองนะครับ เนี่ย สวนยางนี้ก็ประมาณ เนื้อที่ทั้งหมดครับประมาณห้าไร่นะครับ ก็จะกรีดสองคนกับแฟนนะครับ ซึ่งปีที่แล้วก็ถือว่าสามารถ ทำรายได้ให้กับครอบครัวพอสมควรนะครับในแต่ละเดือนคือ หลังจากที่เราทำนาหว่านข้าวเสร็จแล้วนะครับเราก็ มากรีดยางต่อนะครับถือว่าเป็นรายได้เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งนะครับในสถานการณ์ที่ เกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ทำให้การทำมาหาอยู่หากินเนี่ยค่อนข้างลำบากฝืดเคืองครับเรื่อง เงินทองที่จะใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ ครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ท่านใดที่ จะให้คำแนะนำติชมนะครับสำหรับคลิปของผมก็สามารถ เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมยินดีน้อมรับเพื่อนำไปปรับปรุงสำหรับการจัดทำคลิปต่อต่อไป นะครับ ขอบคุณครับ